เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอ ต้อนรับสู่เกม FIFA Online 3 ด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ เหมือนเดิมครับ โหมดบอลถ้วยของ FIFA Online 3 ครับ ทีมเชลซีของผมจะไปได้ไกลถึงรอบไหนก็มาดูกันครับ ถ้าแหลกนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมกำลังทำการ แปลงไฟล์วิดีโออะไรพวกนี้อยู่ครับ ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ จังหวะนี้มิเกลไม่ฟิต ทำไงดี ขอใช้เป็น ฟาเบรกัส มาติช โอ้คู่ดีไหมเนี่ย อันนี้แหละ ดีละ วิลเลียนชอบมาฝั่งไหน ฝั่งนี้ เช็ค กวาดาโด กวาดาโด เป็นออสการ์ ไอ้กวาดาโด สลับกัน โอเค เหมือนและ เหมือนของจริงเลย อย่างนี้ เทอร์รี่ เคฮิล ฟิลิปเป้ ขึ้น โอเคครับ ลุย นานี่ เจอกับ สปอร์ติ้งครับ ทีมจากโปรตุเกส มาดูกันว่า นัดนี้จะกี่ศูนย์ครับ <laughs> มันยิงหรือเรายิงวะ มา ผมปิดเสียงให้ผู้บรรยายไปแล้วครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วแม่งเสียงแม่งซ้อน เป็นเพราะว่า มันเสียงลำโพงผมเข้าไปด้วยครับ มันก็เลยสะท้อนออกมาอีก มาลุยเลยดีกว่า ไม่ต้องดูละ แผนเดิมครับ แผนที่มันมีให้ คอตต้าหายจากอาการบาดเจ็บ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ครับ ยังไม่ฟิตมาก เชสทะลวง เอาฮาซาตัดได้ ยังไง เทอร์รี่เบิ้ล ส่งให้เชส เชสหลบ โอ้ย เล่นแรงแรง เฮ้ย เชส โอ้โห ลั่นครับ ยังไง เอาเชสคุมโซน อ้าว วิ่งไปไหนล่ะ อาซาสไลด์ เฮ้ย ฟิลิเป้ เอ้า บ้าบอที่สุด อาซาครับ ดัก ตรงนี้แน่นอน ถ้ามันยึกยัก นี่แน่ ชัดเจน เอ้า โคโถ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  มาติชยังไงครับมันเปิดแน่ เอ้าหม่งไม่ดีครับจังหวะนี้อาซายังตามไปเบียดแย่ง ส่งให้หลุย หลุยให้เทอรี่เทอรี่ไป เฮ้ย โอ้โหเชฟฟาเบกัสจะเป็นตัวที่เจ็บต่อไปหรือเปล่า จังหวะนี้กูตัว super save ยิงไปตรงตัวหน่อยครับ มีลุ้น อาซาเอาอีกแล้วอ่ะ ทำไมมัน ดูไม่ค่อย ดูกากๆไงไม่รู้ <laughs> อย่าให้พูดเลยมันดูกากๆไงไม่รู้ วิลเลียนจิตใจเดี๋ยวเอ้าไอ้ซาดเพิ่งชมไอ้มาติชของแท้ ชนกันเองอีก วิลเลียน คุมเชิงลุกแล้วบุกแล้ว คอตต้านี่ยืนโง่เลยครับบอกเลย ใจเย็นนะ มาติชมาติช เอาแย่งได้ ล็อก โอ้ยเอ้ยยังได้ เฮ้ยฟาเบกัสนี่แม่งหลายรอบแล้วนะเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ยผมฟาวอีก ออสการ์ ประกบล่าง ขึ้นบอลเอ้าวิลเลียนแย่งได้ อ้าวได้ครับ ออสการ์โอ้โหเอ้าได้เฉยยิง โอ้ เสียดายครับ พลาดจังหวะเลย มาติช โอ้ นัดนี้ผมว่ามีแววครับ แหลกด้วยโอ้ยเพราะผมแปลงไฟล์อยู่ เทอรี่ กัปตันทีมทำได้จ๋วย เอ้ย ทำไมมันเล่นแรงจังวะไอ้พวกบอลทัวร์ไปแล้วสปรินต์และยิง ขอดีใจหน่อย จังหวะนี้สวยครับ คอตต้ายิงลอดใต้รักแร้เข้าไปเลยครับ กดเต็มข้อ ดูครับ มีการบอกไอ้พวกข้างหลังบอกเฮ้ยกูจะยิงอย่าเข้าอย่าเข้า <laughs> ทดเวลาบาดเจ็บ4 นาทีครับ เบิกประตูแรกในบอลถ้วยได้แล้ว หมดเวลา ครึ่งแรก นี่ครับไฮไลท์ครึ่งแรกครับ ฟาว จังหวะนี้ครับยิงตรงตัว กูตัวก็เซฟได้ อันนี้เคคิวฟาว จังหวะนี้ครับออสการ์เนี่ยแม่งยิงด้วยซ้ายทำมะเขืออะไรไม่รู้ มันถนัดขวา แล้วก็อย่างว่าครับเป็นเหลี่ยม นี่ครับ ครึ่งหลังครับ เราได้เคลียร์บอล เล่นท่ายิกยัก อาซะเฮ้ยเฮ้ยแย่งมาโอ้โห ออสการ์ โอ้โหโอ้โหโคตรลุม โคตรลุมกูเลย ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลย มีแต่ลูกฟุกทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ที่ยิงตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละแม่งโคตรฟุก เอาอีกแหละ ไม่เข้าบอลกันเลยวะ เอ้าโอ้วิลเลียนนัดนี้เป็นไรเนี่ย เอาฟาว มันต้องส่งสั้นแน่นอนจังหวะนี้ ชัดเจน พอดีเป๊ะ เชสสปิน เฮ้ยอย่าให้มันเข้าโอ้ยอ๋อ เชฟฟาเบกัสนี่ เล่นในบอลถ้วยนี่ไม่ได้เรื่องเลย อ๋อ อาซาด้วยเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วครับขอเปลี่ยนแผนแป๊บหนึ่ง นี่ล่ะ ไม่เรื่องเลยเฮ้ย ร้อย โอเคครับ ผมจะไม่ใช้แล้วไอ้แผนเชลซีใช้เป็นเคาน์เตอร์ของผมดีกว่า สวย ดูดีกว่าเยอะเอ้า เล่นรุนแรง จังหวะนี้ลูกสั้น ยังได้ ความแข็งแกร่งของมาติช เฮ้ยเอ้าไม่ฉกมาวะ อ๋อยังดีครับไปเข้าเท้า ขอสัก2 เม็ดกินเต็มหน่อย เรียบร้อยครับจังหวะนี้ เปลี่ยนแผนแล้วก็ยิงได้โคตรเร็ว <laughs> ลูกนี้เปลี่ยนตั้งแต่คลิปแรกแล้ว ออสการ์ส่งมาครับจังหวะนี้ติดนิดหน่อยแล้วก็เข้าไปยิงอีกรอบเลย <laughs> สวยงาม ออสการ์สไลด์ เอ้า อย่าบอกนะ ใบเหลืองเลย ออสการ์ครับไหนครับ ดู เต็มเต็มเลย ไม่ใช่บอลนะขาเขา <laughs> ยังเหลือเวลาขอ3เม็ดเถอะวะ คอตต้า หายเจ็บแล้วก็กลับมายิงได้ เฮ้ย ได้ เบิ้ลบอล สปิน บอกเลย โอ๊ย มันหมดแรงแล้วว่า ออสการ์หมดแรงเร็วๆ ใจเย็น ใจเย็น ฟาเบกัส คุมเชิง อ้าว ยักย้าย ยักย้าย สไลด์ อุ๊ย จะฟาวไหม มาทิช เอ้า ผมฟาวอะไรนักหนาวะครับ วันนี้มันต้องนี่แน่นอน วินเนียน อ้าว ไม่ทัน ไป มงไปให้เขา ยังไงอาซาได้ สปินเฮียชิบหาย ใจเย็น <laughs> สไลด์หนัก จังหวะนี้ นำแล้วก็เล่นอะไรก็ได้ครับ แต่มันไม่มันเลยอ่ะ ลูกนี้ผมเปลี่ยนแผนตั้งแต่ทีแรกดีกว่า ถ้ามันจะมันขึ้นขนาดนี้ เรียบร้อยครับ จบ หมดเวลาการแข่งขันครับ นำไป 2-0 อีกแล้ว ชนะด้วยสกอร์นี้ตลอด ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย